นิสสันนาวาร่า Pro 2X ทนพร้อมลุยสำหรับลูกค้าเก่านิสสันรับส่วนลดสูงสุดวันนี้ 280,000 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับโบนะคะนิสสันเมกาออโตโมบิลค่ะ วันนี้โบจะพาไปพบกับนิสสันนาวาร่า Pro 2X พระเอกของเราเลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าจะได้สวยๆ แบบนี้จากโรงงานเลย ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ล้อแม็กลายพิเศษนะคะ คิ้วซุ้มล้อ กระจกข้างสีดำพร้อมกันชนท้ายและบันไดข้างเลยค่ะสำหรับภายในคันนี้นะคะเขาจะตกแต่งไปด้วยสีดำ piano black ค่ะ พร้อมกับเบาะหนังรอบคันเลย และมาด้วยกล้องรอบคันนะคะ กับหน้าจอ touch screen นะคะ ที่สามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยสำหรับพวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ที่สามารถสั่งควบคุมหน้าจอ touch screen ผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะมี cruise control ด้วยค่ะ เบาะฝั่งคนขับนะคะ ก็ยังเป็นเบาะแบบไฟฟ้าค่ะ ที่สามารถปรับได้ถึง 6 ทิศทางเลย ส่วนของด้านหลังนะคะ สามารถนั่งได้แบบสบายเลยค่ะ เพราะเรามีแอร์ด้านหลังให้นะคะ พร้อมกับที่เสียบสายชาร์จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาย USB และ Type C เลยค่ะ แล้วก็ยังมีที่พักแขนให้กับผู้โดยสารตอนหลังด้วย พร้อมกับที่วางแก้วเลยค่ะสำหรับแคมเปญนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นดีลดีที่สุดที่ไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะตอนนี้นะคะสำหรับลูกค้าเก่านะคะนิสสันรับส่วนลดพิเศษสูงสุดถึง 280,000 บาทเลยค่ะ หรือเลือกรับดอกเบี้ย 0%ค่ะ สำหรับใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลย หรือมาหาโบได้ที่นิสสันเมกาออโตโมบิลติวานนท์ค่ะ หรือจะโทรหาโบโดยตรงเลยก็ได้ที่เบอร์ 0887605868 ค่ะสำหรับวันนี้โบต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ